สวัสดีค่ะ เคชมค่ะ ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเห็นเครื่องสำอางเขาหรือเปล่าเยอะมากเลย อ้าวลืมบอกนะคะ วันนี้มาใน natural look ค่ะ ในลุคทำงานนะคะ ดูแบบสบายๆ หน้าเบาๆ หลายคนมีคำถามว่าแต่งหน้าแล้วอยากให้หน้าดูไม่หนัก ดูไม่หนาจนเกินไปนะคะ ก็สำหรับลุควันนี้เป็นลุคที่ใช้ง่ายๆในชีวิตประจำวันค่ะคำตอบนะคะสำหรับคนที่มีคำถามว่าแต่งหน้ายังไงนะคะ ให้หน้าเนียนเหมือนเวลาไปแต่งหน้าที่เคาน์เตอร์ ไม่มีทฤษฎีไม่มีคำตอบอะไรที่มันเท่ากับคุณต้องลงมือทำถ้าบอกไปในคลิปเมื่อกี้นี้จะบอกว่าน้อยไปหามากค่ะ ไม่ได้แปลว่ามีอุปกรณ์น้อยๆ แล้วไปถึงเยอะนะ อย่างที่ชมทาเองวันนี้นะคะ ชมก็ง่ายๆ เทคนิคไม่มีอะไรเยอะหน้าเราก็ไม่เห็นเป็นคราบหน้าเราก็แน่นอยู่ได้ทั้งวัน เพียงแค่เทคนิคในการลงผิวนะคะ ก็ค่อยๆทาทีละน้อยไปทีละมากๆ ไม่ใช่แบบว่าใส่ทีเยอะๆทีเดียวนะคะ แล้วก็ลุควันนี้นะคะก็สามารถที่จะทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันในลุคใสๆง่าย ๆ โดยที่แบบทำให้เวลาคนเห็นเราใกล้ๆ ก็ยังเอ้ยงานผิว เธอยังมีผิวอยู่นะ ไม่ใช่แบบว่าหน้าเป็นคราบ มีแต่แป้งกับรองพื้นประมาณว่าถ้าฉันเดินสะดุดล้มลงไปไม่รู้พื้นปูนหรือว่าหน้าเธอจะแตกนะคะแซวแซวเนาะก็อยากให้ทุกคนมีพื้นฐานผิวที่ดี แล้วก็จะทำให้การแต่งหน้าของคุณง่ายแล้วก็สนุก เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาทำคลิปสอนนะคะ การเขียนคิ้วนะคะ ปัดแก้มยังไงเนาะวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย